สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำบ้านสวยๆนะคะ พร้อมที่ดินกว้างๆค่ะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะทุกท่านอยู่แบบสไตล์บ้านสวนเลยทีเดียวนะคะ อยู่บนพื้นที่ขนาด สามไร่สามงานเลยค่ะทุกท่านกว้างมาก วางระบบนาปั๊มน้ำบ่อบาดาล ห้าสิบ เมตรไว้ด้วยนะคะ บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ มีบ้านหนึ่ง หนึ่งหลังนะคะสำหรับอยู่อาศัย สองห้องนอนค่ะ ตัวบ้านนะคะมีพื้นที่ใช้สอย สองห้องนอน แถมแอร์ให้ด้วยค่ะ สองตัว ตู้เย็น ทีวีขนาด ห้าสิบห้า นิ้วด้วยนะคะ พร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยค่ะทุกท่าน ห่างจากแม่น้ำเพชรไม่ไกลนะคะ มีตลาด มีเพื่อนบ้าน มีเซเว่น มีปั๊มน้ำมัน อยู่ใกล้ๆนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะทุกท่าน ไฟฟ้าพร้อมนะคะ อยู่ที่ตำบลท่าไม้รวก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ราคา สามล้านสามแสนบาทนะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากจับจองเป็นเจ้าของบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ สามล้านสามแสนบาท ที่ดินโฉนด สามไร่สามงาน พร้อมกับบ้านอยู่อาศัยหนึ่งหลัง สนใจติดต่อทักไปได้โดยตรงเลยค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ JK โนใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อย สำหรับเวลานี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ